งานแรกในชีวิต
ถ้าเป็นงานที่ได้เงินแบบ job เล็กๆ งานแรกเลย ถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะ ถ้าป่านจำไม่ผิดคือตอนประมาณช่วงมัธยมอย่างเงี้ยค่ะ เราเป็นคนที่ชอบวาดรูป แล้วเราก็วาดเป็นพวกการ์ตูนพวกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ทำเป็น Product ทั้งแบบเป็นดิจิทัลแล้วก็ printed ออกมาขาย ก็คือจะมีทั้งแบบว่าเป็นตัวสติกเกอร์ที่ออกมาเป็นแผ่นจริงๆ เป็น notepad เป็นอะไรเงี้ย เหมือนขายพวก stationery เพราะว่าในยุคนั้นนะเขากำลังฮิตกันมากๆ ในยุคที่ไอ้พวกดิจิตอลมันยังไม่ได้แบบว่าดังหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะชอบซื้อเครื่องเขียนจุ๊บจิ๊บน่ารักน่ารักกันค่ะ ใช่ก็ลองขายดู
เงินเดือนก้อนแรกนำไปใช้อะไร
โอ้จริงๆ ใช้หลายอย่างเพราะว่าเป็นคนใช้เงินเก่งมากแต่ว่าอย่างแรกที่ทำเลยก็คือโอนไปให้คุณพ่อกับคุณแม่ก่อน เพราะรู้สึกว่าอุ๊ยเราใช้เงินท่านมาเยอะมากเลย อย่างน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ แรกๆที่แบบว่าเอ้ยเราก็อยากจะ pay back บ้างเราอยากจะให้เขากลับ หรือว่าเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เผื่อว่าเขาอยากจะเอาไปซื้ออะไรน่ารักน่ารักฮิวใจตัวเองค่ะ
เป้าหมายที่เหลือในปี สองพันยี่สิบห้า
อาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีเป้าหมายเดียวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตค่ะ แต่คิดว่ามันคือการที่เราเป็นเราในแบบที่เราเคยวาดฝันเอาไว้ เพราะว่าป่านเชื่อว่า โรล โมเดล ที่ดีที่สุดของป่านเองก็คือตัวเราในอนาคต
ความสำเร็จที่สุดในชีวิต
มีเยอะมากๆทั้งใน part ชีวิตส่วนตัวทั้งใน part การทำงาน ก็จริงๆหลักๆเป็นคนที่ชอบเรียนภาษาอยู่แล้ว ก็อยากจะไต่ระดับไปมากขึ้น อยากจะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศไปที่ญี่ปุ่นไปที่อังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะไปเรียนภาษา แล้วก็ใน part การทำงานก็มีอีกหลายอย่างมากๆเลยที่ยังไม่ได้ลองทำอาจจะอยากลองทำงานในศิลปินในฐานะนักร้อง หรือว่าขึ้นคอนเสิร์ตแล้วแบบว่าได้โชว์ได้ลองใช้ skill ใหม่ๆของเราดูค่ะ แล้วก็การแสดงในแบบว่าตัวละครที่ต่างออกไปจากที่ผ่านมาก็ด้วย
ให้กำลังใจคนทำงาน
เอาเป็น แฮชแท็ก เพื่อตัวเองในอนาคตแล้วกันค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมากๆกับการแบบว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งโดยมีภาพตัวเราในอนาคตอะเป็นเป้าหมายหลักเป็นสิ่งที่แบบว่าจูงใจเรา เชื่อว่าถ้าเราพยายามในวันนี้ค่ะ ถึงมันจะเหนื่อยถึงมันจะลำบาก แต่ว่าเราต้องกลับมาขอบคุณตัวเองแน่นอน ถ้าเรามองกลับมาที่อดีตตอนนี้ค่ะ